ตอนนี้ถึงน่านแล้วนะคะ ทำไมถึงรู้ว่าถึงน่าน จี พี เอส บอก ป่าหาว ก็จำถนนได้เลยเนาะ จำถนนหนทางได้
น่านจะเข้าน่านแบบงง
ตอนนี้ถึงน่านแล้วน่าจะอยู่วิ่งเข้าตัวเมือง เออโน วิ่งเข้าอำเภอสันติสุขเพื่อจะขึ้นไปบ่อเกลือก่อน น่านเป็นจังหวัดที่ใหญ่มาก ในความรู้สึกของเราสองคนนะ เพราะเราเที่ยวมาเนี่ยสามปีเนี่ย ไม่เคยครบทุกอำเภอได้เลย
ๆใครอยากจะมาน่านแล้วคิดบอกว่า
ในอำเภอดังๆ
จะไปบ่อเกลือจะไปปัว คือต้องดูให้ดีอ่ะ
คือจากตรงเนี้ย เอาตีก็เป็นตัวเมืองน่านละกัน เกือบถึงตัวเมืองน่านน่ะ ใช้เวลาไปบ่อเกลือ สองชั่วโมง
ใช่แล้วก็เส้นทางก็ไม่
เพราะว่ามันเป็นทางโค้งด้วยละมั้งเนาะ ขึ้นเขาทางโค้งอะไรประมาณนี้ ถนนถนนของน่านก็จะเป็นถนนเล็กๆ สองเลน เพื่อที่จะวิ่งไปอำเภอต่างๆ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ถนนทางหลวงเขาก็มีนะ แต่เราแต่เหมือน จี พี เอส เขาพาให้มาทางนี้จะเป็นส่วนใหญ่ คือทุกวันนี้เหลือแค่พูดภาษาเหนือให้ได้ นอกจากคำว่าเจ้าอ่ะ ก็จะเป็นคนน่านแหละ
โอ้ตายมุกตลก
<laughs> โอเค อีกสองชั่วโมงเราจะถึง signature ที่อยากมามากของปีนี้ก็คือคาเฟ่หยุดเวลา ไม่เอาใหม่ หยุดเวลาคาเฟ่ เดี๋ยวดูว่าจะหยุดเวลากันที่นั่นได้จริงๆไหม
เออ ขอแค่ฝนอย่าตก
คิดว่าไม่น่าจะตกนะ จี พี เอส บอกว่าเออไม่น่าจะตก โอเค สองชั่วโมงสองนาทีเราจะถึงหยุดเวลาคาเฟ่เที่ยงสามสิบห้านะคะ เดี๋ยวหันให้ให้เพื่อนๆดูทางนิดนึงว่าแบบมันเป็นทางอย่างที่ด้าบอกจริงไหม
เออให้ดู อ่า ความรู้สึกมันเริ่มมา
มันก็จะเป็นทางเล็กๆแบบเนี้ย
เนี่ ย
แล้วก็จะเป็นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง
อันนี้เป็นช่วง อ่าเป็นช่วงที่ขึ้นบ่อเกลืออ๋อก็มีคนถามมาใช่ไหมไปยากไหมขับรถอะไรยังไงคือมันแล้วแต่เลยแล้วแต่เราเนอะ
ใช่
แล้วแต่คน
จริงๆขึ้นบ่อเกลือมันก็จะต้องผ่านถนนหมายเลขสามด้วยนะที่เป็นโค้งสวยๆอ่ะที่คนชอบไป ยืนถ่ายรูปอ่ะแต่เราเคยเคยเคยเล่นกับมันมาแล้วไงเราก็เลยไม่ได้
เมื่อก่อนอะ เล่นอะไร
หมายถึงว่าลงไปถ่ายรูปเคยสัมผัสมันมาแล้วมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ค่อยพีกับ
ไม่เมื่อก่อนมันมันไม่มีคนไปเยอะแยะแบบขนาดนั้น
ถนนหมายเลขสามเท่าไหร่ อืม
ตอนนี้คนเยอะ
โอเคมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนา นะคะ ถ้าคนเมารถก็กินยาแก้เมารถมาได้เลยจ้ะ
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
นี่ไง The View กิ่วม่วงจำได้แล้ว
จำได้ยัง อ่า
The View at กิ่วม่วง เดี๋ยวเราคงได้มา เพราะว่าเรานอนแถวนี้ อันนี้เป็นร้านม่อนกิ่วม่วง ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอสันติสุข โห คนเยอะมากดูสิ กรุงเทพทั้งนั้นน่ะ รถน่ะ
อืม เนี่ยจุด เนี่ย หมายเลขสามอยู่ข้างหน้า ดาดูตรงนี้ ดูว่าเป็นไหมนะ เตรียมตัวซูมนะ เนาะแบบว่า ช่วยช่วยกัน
ถึงแล้วค่ะ หยุดเวลา เกือบหยุดหายใจแล้วเราสองคน
ไปหมวยเดินเลย ฝนลงนิดนึง โหฟ้าเป็นฟ้าเลยอ่ะ
ที่นี่ขับรถมาลำบากนิดนึง เพราะว่าทางเข้าหมู่บ้านสปันจะค่อยๆแคบลง แคบลง แคบลงนะ ต้องใช้ทักษะการขับรถที่ดี แล้วก็ ไม่ทำให้คนอื่น เขาเรียกอะไร ไม่ทำให้คนอื่นกลัวไปด้วย เพราะว่าทางจะแคบมากเลย รวมถึงการขึ้น ขึ้นมาจอดด้วย คือถ้าเพิ่งหัดขับรถนี่มี มี มีหน้าซีดกันบ้างแหละ <laughs> แต่ก็ถือว่ามาแล้วก็คุ้มค่ะ สมควรมา มันยังเป็นหมู่บ้านที่สร้างอะไรได้อีกเยอะ แล้วธรรมชาติมันสุดๆจริงๆในความรู้สึกเรา
คือทำอะไรได้อีกเยอะ ไม่อยากให้สร้าง เพราะว่าเรามาน่านอะเมื่อสี่ห้าปีที่แล้ว
เสน่ห์มันก็ลดลงตาม
อืม
ธุรกิจที่เข้ามามากๆเลยแหละ เออ ธรรมชาติมันก็ลดลดลดลงเยอะมากๆอืม
อืม ถนนอะไรอย่างเงี้ยนะ
แต่ที่นี่ยังคงเป็นเป็นหมู่บ้านสปันที่มีเอกลักษณ์ของเขาอยู่ ทิวเขาที่ลดหลั่นกันไปอ่ะ มันมัน เออ มันแปลกมากเลย มัน Amazing จริงน่านเนทีฟกิ่วม่วงแล้วค่ะ ทำไมเราถึงต้องมากินร้านนี้ล่ะคุณ
ก็มันเป็นร้านของ
เชฟเฟิร์ส
อ๋อ แมลงวัน ใช่
เชฟเฟิร์สมาสเตอร์เชฟซีซั่น
สองวะ
สองปะ
อืม เราดูน้องเขาตลอดเลยอะ
ชอบชอบน้องเขามากเลย จริงๆอยากเจอน้องเขาแต่น้องคงไม่อยู่
น้องเขาอยู่กรุงเทพ เขาเขาก็อยู่ใกล้บ้านเราด้วย
อืม
ของได้ได้เมนูอะไรคะ
สปาเกตตี้น้ำพริกอ่องเราว่าอร่อย
นี่ ก็คือว่าอาหารของน่านเนทีฟอะ ร้านน่านเนทีฟเนาะ อยู่อำเภอสันติสุข ก็คือ เฮ้ยอย่าพูดถึงอำเภอสันติสุขไม่ไหวละ
จานนี้ร้อยยี่สิบบาทเองกุ้งยี่สิบ
ร้อยยี่สิบบาทเป็นสปาเกตตี้น้ำพริกอ่อง
อร่อยอร่อย
ร้านน่านเนทีฟเขาเป็นร้านที่เป็นสไตล์อาหารฟิวชั่นอะซึ่งเป็นเป็น signature เขาไม่ใช่ดิ ต้องบอกว่าเป็นสไตล์ของน้องเฟิร์สนี่แหละ
เหมือนเอาอาหารกลุ่ม
เพราะว่าตอนที่เขาแข่งอะเออ เขาเป็น
มาทำแล้วมันน่า
ใช่ เขาเป็นคนเหนือ
ของต้นนุ้ยเป็น
เขาเป็นคนน่าน เออ
อืม
พูดไม่รู้เรื่องอะได้พูด
ของต้นนุ้ยเป็นสปาเบคอน
ไข่กุ้ง
พริกแห้งไข่กุ้งสั่งได้ว่าเผ็ดมากเผ็ดน้อยหรือไม่เผ็ดร้อยยี่สิบเหมือนกัน แล้วก็เฟรนช์ฟรายสี่สิบเก้าบาทเราว่าน้องเขาขายไม่แพงนะ
อ่ะ พูดอย่างนี้ อ่ะ ดูวิว
เทียบกับเทียบกับโต๊ะใครโต๊ะมัน
อืม
ห่างกัน ไพรเวท อะไรอย่างเงี้ย
ดูสดูสถานที่นี่คือโต๊ะดาด้า โต๊ะดาด้า เหรอเหรอขอโทษนะคะดาด้า โต๊ะดาด้า
โต๊ะดาด้าอยู่นู้นนั่งดูวิว
ไปนู่นจ้า แต่มันก็มีโต๊ะอื่นเห็นปะ
คือถ้าอยากเห็นวิวสุดลูกหูลูกตาก็จะเป็นแบบโต๊ะ signature คือโต๊ะแล้วก็มีตาข่ายอ่ะ
อือหือ
แต่พอดีวันที่เรามาตอนเนี้ยมันเต็ม เราก็เราก็เลือกไม่ได้เพราะเราหิว
อืม ใช่เราหิวมากอ่ะ เราเดิน คือโค้งโค้งของบ่อเกลือ ก็คือกินไก่ทอดเราไปหมดเลยอะ
ทำไม
เราไม่ไหว
แต่ว่าตอนเนี้ยที่นี้มากินของตรงนี้เธอจะได้รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า เอากล้องมาให้เราไหม
เอามาดังๆสิ
พรุ่งนี้กินของอุ้ยนุ้ยสิ จะได้รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า เอากล้องมาให้เราได้ไหม
ขอบคุณค่ะพี่ นี่
เป็นเหมือนจุดโค้งหน้าเลย
พี่เขามารับรองดีมากเลย
แล้วเรา ควรจะต้องไปซอยหกเลย ฉันจะพาเธอไปกิน Evening Tea
เพราะว่าเรามาเย็น มัวแต่ไปเมาโค้งอยู่ อ๋อ ตรงเนี้ยที่เขาบอก ใช่ใช่ ถ้าเข้าไปถามนี่แหละค่ะ อย่ามายุ่งเจ้ามนุษย์ ที่เราจะมานั่ง มีเพลง Afternoon Tea Evening Tea เหรอ ดาด้า
จ้า
สนุกไหม
สนุกไหมมันไม่ได้ออกสนุกอะมันออกสงบมากกว่า
ชอบมากเลยอ่ะ
มันสบาย
ตอนนี้
ตอนนี้พระอาทิตย์น่าจะตกแล้ว
หมูทะเปล่าหมูทะเปล่า
No ชาบูจ้าชาบูเขาไม่เรียกหมูทะจ้าแล้วหมูทงหมูทะอะไรจ้า
อ๋ อชาบู ดาด้า เย้ บรรยากาศก็เบาๆแบบนี้ภายใต้แสงเทียน
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ เฮ
เขาจะมาถ่ายรูปให้
้ โอเค
สวยไหมพี่เขามาตีฟองให้เสร็จแล้ว จุดเทียนให้ด้วย
บรรยากาศก็แบบนี้เลย
ฟองจะอยู่ได้สิบห้าถึงยี่สิบนาทีแหละ
แล้วก็จริงๆเขาก็เปิดม่านไหนหมวยไปเปิดม่านสิ
ไม่เปิดแล้ว
ฮะ
ต้องไปปิดเปิดทำไม
คืออยากให้อยากจะเห็นบรรยากาศข้างใน อืมจะเป็นอย่างนี้เลยทุกคน เอ้ย โอเค
ลงแล้วนะ